สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องมุกจอมเก่นนะคะ วันนี้เรานะคะก็จะมาแนะนำตัวกันค่ะตั้งแต่ที่เราทำคลิปมาเราก็จะไม่ได้แนะนำตัวเลยนะคะ แต่บางคนก็จะเห็นชื่อเราผ่านๆแล้วนะคะ มาแล้วเราเริ่มจากชื่อกันเลยดีกว่า เรานะคะชื่อมุกนะคะ ส่วนอายุขอไม่ระบุนะ แล้วต่อไปนะคะ เราเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง เรานะคะเลี้ยงเป็นหมา แล้วก็เต่านะคะ แล้วก็เป็นไก่นะคะ แล้วก็ปลาค่ะ สี่อย่างนี้นะคะ แต่ละตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคร่าวๆให้อีกทีนึงนะคะ เพราะถ้าแนะนำเต็มๆมันอาจจะนานมากเลย เราเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ ทุกคนควรย้อนไปดูตั้งแต่ตอนที่เราตั้งชื่อว่าเต่าน้อยแซมนะคะ เราก็จะพูดว่าสวัสดีค่ะกับช่องเต่าน้อยแซม ถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงเราตั้งชื่ออย่างนั้นด้วย ก็ ไปย้อนดูได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนช่องเป็นมุกจอมแก่นนะคะ ก็คือชื่อแต่ละคนนะคะ ก็ต้องมีชื่อของตัวเองนำหน้านะคะขึ้นต้นเพื่อจะได้ระบุว่าเป็นช่องของเรานะคะ บางคนก็จะเอาเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นชื่อตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักต่างๆ ก็ไม่ผิดนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกทุกเรื่องเลยนะคะ ที่เราได้รู้จักกันมานานนะคะ ถ้าย้อนไปได้นะคะ เราก็จะรู้จักกันมา8 เดือนนะคะสำหรับคนที่ย้อนไปดูตั้งแต่เต่าน้อยแซมนะคะ ก็8 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่า รู้หรือยังคะว่าเราอะกลัวสัตว์อะไร และก็เราอะชอบกินอะไรและชอบสัตว์อะไร อยากเลี้ยงอะไรหนึ่งเลย เรากลัวหนอนนะคะ หรือเป็นแบบพวกแมลงนะคะ ที่มีพิษ สองค่ะ เรานะคะชอบกินไก่นะคะ หรือหมูปิ้งค่ะ ต่อไปนะคะ เรานะคะ ก็อยากเลี้ยงเม่นแคระค่ะ จะ รู้นะคะว่าเม่นแคระเขาอาจจะมีทั้งเม่นป่านะคะ หรือเม่นแคระต่างๆน่ากลัวนะคะ ถ้าเป็นเม่นป่านะคะ ตัวเขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเขาพ่นเข็มหนามที่อยู่มันในตัวเราเจ็บมากน่าดู แต่เราอยากเลี้ยงเม่นแคระนะคะก็คือเม่นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนเราก็เริ่มกลัวอยู่นะ เพราะว่าเรานะคะ เคยโดนหนามทิ่มด้วย หนามที่เป็นแบบหนามของ เบ็ดตกปลาทุกคน แล้วเราก็โดนทิ่มไปเลยอ่ะ เราก็เลย ถ้าเราอยากเลี้ยงเม่นแคระมาแล้ว ถ้าเราได้เลี้ยงขึ้นมาเราจะเจ็บขนาดไหน แล้วมาค่ะ ต่อไปนะคะ เรานะคะ ก็อยากเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะคะนั้นวันนี้แนะนำตัวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว EP 2จะมาแนะนำตัวอีกนะคะ บ๊ายบาย